วันนี้พามากินไก่สับเป็นตัวตัวๆนะคะ สับหนาๆ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยค่ะ อยู่ที่ร้านโก Koh Lipe ค่ะ อยู่ใน Walking Street ค่ะ มีทั้งเป็น outdoor และ indoor นะคะ บรรยากาศด้านในก็จะมีแอร์นะคะ ก็จะสบายหน่อยเนาะ LadyJu ก็สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยค่ะ ที่นี่เนื้อเปื่อยนุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็น้ำซุปก็อร่อยมากนะคะ ส่วนข้าวมันไก่ก็จะใช้ไก่เป็นตัวตัวๆมาสับให้กับเรานะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งได้นะว่าชอบส่วนไหนของไก่ค่ะ ไก่ของเขาเขาก็จะสับให้เป็นชิ้นหนาๆเลยนะคะ มีความชุ่มฉ่ำในเนื้อไก่นะคะ น้ำจิ้มก็จะมี สอง ตัวนะคะ เป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่แล้วก็เป็นซีอิ๊วดำนะคะ นี่หน้าตาของข้าวมันไก่ค่ะ ส่วนนี่หน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยค่ะ เราสองคนก็ต่างคนต่างทานคนละอย่างนะคะ ส่วน LadyJu ก็จะเติมแค่พริกกับพริกน้ำส้มเท่านั้นเองค่ะ ไม่ได้เติมหวานเลยนะ รสชาติเส้นนี้นุ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดื่มน้ำนิดนึงนะคะ ต่อจากนี้ค่ะเราก็มีขนมหวานด้วยนะคะ ที่นี่ขึ้นชื่อด้วยขนมหวานเป็นขนมถ้วยค่ะ เป็นถ้วยใบเตยค่ะ รสชาติดีรสชาติอร่อยมากเลยนะคะ ใครที่มาเที่ยวหลีเป๊ะแล้วอยากกินข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะคะ แนะนำร้านนายโกนะ อยู่ที่ถนนคนเดินค่ะ